ติดตามข้อมูลของชิบะด้วยกันนะครับ ก็ตั้งเป้ากันไว้แล้วว่าหนึ่งดอลลาร์ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์ อะไรอย่างนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิป Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ผมขอโปรโมทนะครับ กระดาน OKX นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ใช้สำหรับเว็บสาม รวมถึงการเทรด ทั้งฟิวเจอร์ ทั้ง spot นะครับ เก็บเหรียญต้นน้ำ สามารถทำได้หมด ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เรามาพูดถึง Open AI ด้วยกันนะครับ Elon musk ก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ Open AI หรือ Tele Telenovela นะครับ ตัวนี้ ซึ่งตอนนี้มีคนเข้ามาชมมากขึ้นนะครับ ถึง แปดจุดสอง พันล้านนะครับ ในเดือนตุลาจำนวนเพิ่มขึ้นถึง แปดจุดสี่ นะครับ พันล้าน เพิ่มขึ้น สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากนั้น การติดตามอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่มีการเสนอข้อมูลสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่าเดือนพฤศจิกายนจะมีคนสนใจข่าวนี้หรือเปล่า ก็อันนี้โพสต์จาก Elon musk เลยครับ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเนื้อหาสำคัญนะครับ คือ Elon musk บอกว่า Open AI นะครับ บริษัทของ Microsoft ที่ แซม แอลแมน นะครับ ที่โดนไล่ออกมาเนี่ย Elon musk เคยให้เงินสนับสนุนนะครับ เมื่อประมาณ แปด ปีก่อนนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนเงินเนี่ย ไม่ทราบเท่าไหร่กันแน่ แต่รู้ว่าให้นะครับ เมื่อ แปด ปีก่อนเพื่อจะพัฒนาโปรเจกต์ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าเรื่องของ เอ ไอ เนี่ย Elon musk ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็น professor นะ หรือจบมาทางด้านนี้ หรือเป็นวิศวกรทางด้าน เอ ไอ ที่เก่งกาจทางนี้โดยเฉพาะ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขามีเงินนะครับ พอที่จะทำเป็นองค์กรหรือเครือบริษัทที่จะพัฒนา เอ ไอ ในต่อๆไป โอเค ข้อมูลนะ ขอ Elon musk เนี่ยประมาณนี้นะ เนื้อหาข่าวเนี่ยน่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมเหรียญโบนด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าเหรียญชิบะ โบนเนี่ยก็มีการย้ายนะครับ นับพันล้านเนี่ยไปอย่าง Binance Wallet ทำให้เกิดการเก็งกำไรนะครับ ในการจดทะเบียนของ Binance ที่ใกล้เข้ามานะครับ ก็เชื่อมโยงกับ Binance นะนะครับ ซึ่งผมก็บอกว่าเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าตัวของ Memeland เนี่ยนะครับ เหรียญ Memeland เนี่ยก็มีการจดทะเบียนเข้ากระดาน Binance เหมือนกันนะครับ ก็คือจดทะเบียนเข้า Binance Wallet ก่อนนะครับ เราค่อยเข้าไปใน ในฝั่งของกระดาน Binance นะครับ ซึ่งตัวของโบนเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะ ซึ่งถ้าเกิดมีการจดทะเบียนเข้าไป Binance ราคาจะเท่าไหร่นะครับ ผมว่าน่าจะไม่เกิน ยี่สิบ ดอล ดูตัวอย่างอย่าง Memeland นะครับ หรือตัวเหรียญมีมอ่ะ แล้วก็ TokenFi แล้วก็ตัวของ อ่า อ่า ตัวก่อนหน้านั้นนะครับ หลายๆตัว ช่วงเนี้ย คือ Elon musk มัน ผมเชื่อว่าส่วนตัวมีปัญหากับการเมืองนะครับ โดยเฉพาะ อ่า ฝั่งของ เดโมแครตนะครับ ฉะนั้นฝั่งของเดโมแครตเนี่ยจะไม่ยอมให้ราคาของเหรียญมีมที่ Elon musk ขึ้นมากหรอกนะครับ ยังไงก็ต้องปัดตกอยู่ดี ขนาดมีไอตัวของ เอ็กซ์ เอ ไอ มาไบเดนยังประกาศขัดขวางเลยนะครับ นะครับ บอกว่า อ่า เอ ไอ เป็น เป็นคล้ายๆกับทรราชนะ หรือไม่ก็เป็น เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของ ของไออเมริกานะครับ ตกต่ำหรือทำลายนะครับ มนุษยชาตินะครับ หรือว่ามีการที่จะทำลายแผนผังประชากรอะไรพวกนี้นะครับ เนื่องจาก เอ ไอ มันมีศักยภาพเยอะนะ ทำลายทั้งกระทั่งแบบการรูปแบบเศรษฐกิจแบบเก่าอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นภัยต่อชาติ ประมาณนั้นนะครับ ก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับ ที่จะเข้ากระดาน Binance ก็น่าจะใกล้แล้วแหละสำหรับเหรียญโบนนะครับ แต่ส่วนตัวผม ผมมองบองมากกว่า ก็ต้องติดตามด้วยกัน วันนี้ขั้นข่าวชีบะนะครับ ก็มีเหรียญนะครับ ที่โดน rug pull นะครับ ราคาลดลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของ บี ที ซี ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นตอนที่ สองสาม เดือนที่แล้วที่ราคา บี ที ซี นิ่ง อันเนี้ยโอเคยังให้อภัยนะครับ อันเนี้ยเป็นข้อมูลจาก PeckShield Alert เขากล่าวว่ามีมีคดีการ rug pull นะครับ ของเหรียญ Altcoin ที่ชื่อว่า ซี ดี ไอ เอ็กซ์ สะกดว่า C R E D I X นะครับ ด้วยเหตุนี้จำนวนประมาณเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ประมาณ อ่า สองพันสองร้อย ซี ดี ไอ เอ็กซ์ เนี่ยถูกถอนออกนะครับ และ ซี ดี ไอ เอ็กซ์ เนี่ยเหล่านี้ก็ถูกแทนที่ด้วย สี่สิบเอ็ดจุดสองหก ดับเบิลยู อี ที เอช หรือประมาณ แปดสิบสองจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ PeckShield นะครับ ได้แชร์บน Twitter นะครับ ว่าตอนนี้ อ่า ซี ดี ไอ เอ็กซ์ เนี่ย Finance นะ หลังจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ ซี ดี ไอ เอ็กซ์ เนี่ยลดลงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากมีการ rug pull นั่นเองนะครับ ก็ติดตามได้ Twitter ของ C อ่า PeckShield นะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน มาพูดเรื่องถึงชิปเป็นข่าวแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นกระดานทางญี่ปุ่น ชื่อ BitTrade นะครับ ประกาศ XRP กับ Shiba Inu ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เวลาเนี่ยน่าจะประมาณ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น เร็วกว่าบ้านเรานะครับ ก็ ยี่สิบเอ็ด ของญี่ปุ่นก็ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ ยี่สิบสอง แล้ว นะครับ แต่ว่า มันจะเป็นในรูปแบบ Margin นะครับ ให้การกู้ยืม นะครับ ไม่ว่าจะ XRP หรือ ชิป นะครับ ตรงนี้ ก็การโพสต์เนี่ย Bittrex เป็นคนโพสต์เลยนะครับ อย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นคนโพสต์เองเลย ก็สามารถติดตามข่าวต่อไปได้ในฝั่งของญี่ปุ่นก็ สองเหรียญ XRP กับ ชิป นะครับ ช่วงนี้ก็มีการ list ขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วก็มีการ ทำให้เหรียญเนี้ยนะครับ เข้ากระดานเทรดได้เร็วนะครับ ดังนั้นมันเป็นเหรียญฝั่งที่อเมริกายอมรับแหละ นะ ก็ระดับหนึ่งเลย ก็ต้องติดตามด้วยกันนะครับ ใน ข่าวต่อมาของชิปนะครับ น่าจะเกือบสุดท้ายละวันนี้นะครับ ข่าวชิปไม่มีเยอะ ชิบะเรียมีธุรกรรมถึง สี่ ล้านแล้ว ธุรกรรมบนเครือข่ายนะครับ ตอนประมาณเมื่อประมาณเดือนตุลามีประมาณแค่ สาม ล้านเองนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้น แล้วก็ มันมีการเพิ่มตั้งแต่ สิบหก สิงหาตอนที่เปิดของชิบะเรียมนะครับ ก็ มีมูลค่าธุรกรรมถึง สี่ ล้านนะครับ สี่ ล้านรายการเลยทีเดียวนะครับ ข้อมูลเผยแพร่จาก ที่มาของชิบะเรียม Scan Explorer นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็มีการเพิ่มอย่างต่อเนื่องนะ ตัวของชิบะเรียมนะครับ แล้ว ในข่าวสุดท้ายนะครับ สุดท้ายด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดคุณจะสร้างรายได้ชิบะเนี่ย สิบ ล้านกับ ยี่สิบ ล้าน แต่ผมต้องย้ำนะครับว่า สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้านอ่ะ ด้วยเงินจำนวนนั้นกับราคาเนี้ยคือ ศูนย์จุดแปดสามหนึ่งสอง เนี่ย คุณไปลงทุนเหรียญอื่นก่อนเถอะนะครับ ดีไม่ดีมันไปได้มากกว่าด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบ้อง เหรียญไอตัวของ เซน เหรียญหลายเหรียญนะครับ ที่ให้ผลตอบแทนสูงเนี่ย อันนี้ผมแนะนำนะครับ หรือโฟกี้ก็ได้นะ นะครับ ไปลงทุนตรงนั้นก่อน เพราะว่าชิบะเนี่ยมันมันอยู่ Market Cap แรงบนๆละ มันจะไปไม่ได้มาก ยกเว้น Bitcoin จะไปได้ดีนะครับ สิบ ล้านนะครับ ด้วยมูลค่าประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ หรือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่า ดอลลาร์นะครับ วิธีที่ดูดีที่สุดเนี่ย คุณสร้างรายได้ สิบ ล้านเหรียญเนี่ยนะครับ คือคุณต้อง มีการซื้อ นะครับ ในราคาปัจจุบันเนี่ย นะครับ แต่คุณก็ต้องมีถือโทเค็นประมาณ หมื่นล้านนะ โดยเฉลี่ยนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ย คือคุณต้องใช้เงินอ่ะนะครับ ประมาณ แปดหมื่นสามพันสองร้อยสิบ ล้านนะครับ เยอะไป <laughs> อันนั้นคุณเอาไปซื้อบิตคอยน์ดีกว่านะครับ ประมาณนั้น แต่ว่าผลตอบแทนมันก็มากกว่าบิตคอยน์อยู่นะ ถ้าเกิดมันขึ้นไปได้ถึงขนาดนั้น ในขณะเดียวกันนะครับ จำเป็นจะมีต้องโทเค็นอ่ะ เพื่อสร้างรายได้ประมาณ สิบ ล้านเนาะ ชิบะนะครับ ก็ต้องมีระยะเวลาตามที่ผมกำหนดนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้เงินน้อยลงอ่ะนะครับ จากประมาณ แปดหมื่นสามพันสองร้อยสิบ ล้านเนี่ย คุณอาจจะต้องใช้เงิน แปดพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ โดย อ่า คุณถือนะครับ ที่รายได้ สิบ ล้านเนาะ คุณจะต้องให้มันไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อันแรกเนี่ยคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ คุณก็ต้องใช้เงินมากขึ้นเป็น สิบ เท่านะครับ ประมาณนั้น กับวิธีที่สองเนี่ย คุณจะได้ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับ มูลค่าของโทเค็นเนี่ย เอา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก่อนนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ย คุณจะต้องมีประมาณ สองหมื่น ล้านชิปนะครับ ด้วยเงินเนี่ยนะครับ สูงถึง หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญสหรัฐนะครับ จำนวนเงินที่มากเลย แต่ถ้าเกิดจะไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ คือด้วยราคาเนี้ย คุณก็ต้องใช้เงินมาก แต่ถ้าเกิดคุณจะถือเงินให้น้อยลงนะครับ คือ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์นะครับ คุณก็มีโทเค็นประมาณ สอง ล้านโทเค็นจาก สองหมื่น นะครับ สองหมื่น ล้าน เป็นการลดลงจำนวนนะครับ จาก อ่า ยี่ อ่า สองหมื่น ล้านนะครับ ก็เป็น สองพัน ล้าน ด้วยเงินจำนวนลดลงนะครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสี่ จาก หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ ถ้าเกิดคุณรอไหวนะ ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะได้ ยี่สิบ ล้านเท่ากัน ก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่าผมก็แนะนำว่าไปเหรียญอื่นก่อนเถอะ คุณแล้ว แล้วคุณจะรวยกว่าประมาณนั้นนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปรับชมในวันต่อๆไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อชิบะนะครับ แล้วก็มีมีกลุ่ม Mission New Moon VIP เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ฝากกระดาน OKX ไว้ด้วยละกันนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ผมหวังว่าชิบะนะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียว